สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมากินกับนี่เลย แกงคั่ว สันคอหมูค่ะ จริงๆมิ้นจะมากินพรุ่งนี้นะคะ แต่ว่าหิวข้าวมากค่ะ ตอนทำเสร็จมิ้นก็เลยกินเลยละกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มากินต่อนะคะ แล้วก็มีซุปชะอมค่ะ ซุปชะอมอร่อยมาก ทุกคนลองไปทำตามนะคะ ต้มน้ำให้เดือดค่ะ ใส่เกลือใส่ผงฟ้าไทยใส่กระเทียม แล้วก็ใส่เขาเรียกนะ ชะอมลงไปค่ะ จะบอกว่ารสชาติอร่อยมาก อร่อยมากจริงๆ แล้วก็มีน้ำพริกน้ำปลา <laughs> น้ำพริกวันนี้ไม่ได้เตรียมมานะ มีผักเพียบเลยนะจริงๆอ่ะ แต่มันไม่มีที่วางไง มีผักตุงผักติ้วด้วยนะนี่ อ่อนๆเลยค่ะ ไปกินข้าวกันเลย กินอะไรก่อนดีเนี่ย มิ้นจะเอา จริงๆมิ้นไม่ได้ตั้งใจเอาน้ำพริกมากินนะ มิ้นจะกินกับอันนี้ คั่ว มิ้นเชื่อไหมมิ้นแกงเกือบไหม้อะ นิดเดียว ถ้าไปไม่ทันนี่คือไหม้แล้ว <laughs> จนน้ำแห้งอ่ะ จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มันแห้งขนาดนี้นะ นี่ค่ะ คั่ว สันคอ นี่เลย พริกแกงแบบเผ็ดๆเลยค่ะ มิน พริกน้ำปลา นี่เลย ไปกินข้าวกันค่ะทุกคน กินกับผักหนาม ซุปชะอมอร่อย ผักติ้ว อร่อยทุกคนกินข้าวแบบเนี้ย กินข้าวแบบบ้านๆ ใครเคยกินผักติ้วบ้าง อร่อย เดี๋ยวชิมก่อน รสชาติเป็นไง เปรี้ยวนิดๆมันๆ แม่บ้านซื้อลูกเนียงมาจากตลาดบางกะปิค่ะ ลูกเนียงดอง เหนียวมาก ก็ <laughs> คือแบบมันเหนียวอ่ะคือเขาใช้ลูกเนียงแก่ทำอ่ะคือถ้ามิ้นดองเองมันจะกรอบใช่ไหมคะทุกคน แต่เนี่ยคือกลิ่นดีอะไรดีทุกอย่างคือโอเค ไม่มีช้อนอีก แต่ว่าเหนียวมาก มิ้นเป็นคนที่ค่อนข้างแอนตี้ลูกเนียงอันนี้ลูกเนียงแก่นะ <laughs> คนที่กินก็กินได้แต่ว่ามิ้นอะ เหนียว เป็นลูกเนียงดองเกลือค่ะ เหนียวดีจริงๆ ลูกเนียงแกงแงกเลย หอมอร่อยมาก นี่ค่ะ หอมหอมแบบเหม็นนะหอมแบบเหม็นชะอมอ่ะ เอาหมูออกก่อนรู้สึกว่าเกะกะมากเลย เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูเต็มๆ นี่ก็แจ่วน้ำปลา พริกป่น ลูกยังไม่กรอบเลย ไม่สะใจเลย ใครติดตามมินน่าจะรู้ว่ามินชอบกินผักอะไรที่สุด <laughs> ชอบกินผักบุ้ง แต่น้ำดองเขาอะไรเงี้ยโอเคเลย เสียตรงลูกเนียงอย่างเดียว เฮ้ยซุปชะอมอร่อยอ่ะกินครั้งแรกนะเนี่ย โอ๊ยไม่ได้ครั้งแรกแต่เหมือนเคยกินอะตอนเด็กๆอะ ทำคลิปครั้งแรก จริงๆวันนี้กินมือไม่ค่อยถนัดมันสูง บางคนบอกว่าห้ามซ้อนจานแบบนี้ เวลากินอาหารน่ะเดี๋ยวมีสามีหลายคน ดีสิคะมีหลายคน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นไม่ถือนะ แต่ซุปอร่อยมาก มีความหวาน ไม่ใช่หวานไอ้นี่นะน้ำตาลนะไม่ได้ใส่นะ ชะอมอ่ะเวลาต้มไปมันน้ำมันหวานมากทุกคน ปกติอะเราต้มชะอมเราก็ทิ้งน้ำตลอดใช่ปะ ทุกคนลองดูนะลองไปต้มจืดดู อร่อยมาก confirm confirm ใครที่ไม่ชอบกินลูกกระเจี๊ยบลื่นนะคะ หรือว่า ไม่ชอบกินยอดฟัก ยอดนี้เลยยอดชะอมเลย อย่างนี้เลย ได้ชะอมมากำบันเริ่มเลย3 กรัม 20โอ้โห กินจะไม่ทันอยู่แล้วเนี่ย ซื้อมา2 วันแล้วเพิ่งเริ่มกินกำแรกเนี่ย ซื้อผักมาก็คือเวลาซื้อนะไม่ซื้อแบบกำสองกำนะมินะ ซื้อเยอะเต็มไปหมด กินครึ่งทิ้งครึ่ง กว่าจะทิ้งแต่ละทีมินทำใจไม่ได้ ไม่เป็นคนที่เสียดายผักมากเวลาทิ้ง จะทิ้งแต่ละทีนะ บางทีผักใบเหลืองเนี้ยเอาไปต้มก็กินอะไรอย่างเงี้ย โอเควันนี้มิ้นขอลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มิ้นด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ